อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pro_K Channel นะครับอยู่กับผมครับ Pro_K ครับผมมือหนึ่งที่ อ่ะนะฮะไม่ได้อัดคลิปนานมากนะครับผมวันนี้นะครับมีคอนเทนต์ ปั่นๆมานำเสนอทุกท่านแล้วกันนะครับผม คือ ผมจะฟาร์มนะครับโดยแค่จะหา Invader อย่างเดียวนะฮะซึ่งจะมีทั้งหมดสามรอบเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับผมซึ่งการฟาร์ม Invader นะฮะก็คือว่า หลักๆเนี่ยนะครับมันจะได้ตัวหินที่เป็น Essence of Life นะครับผมแล้วก็จะมีทางด้าน Diamond นะฮะแล้วก็จะมีเป็นโค้ดม่วงต่างๆนะครับผมอ่ะอันนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าวิ่งสามรอบจริงๆ จะได้เงินไหมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่ะ วิธีดันที่จะใช้ลงนะครับผมก็จะเป็นทางด้าน เอฟ ไอ ซี นะครับผมซึ่งถ้าไม่เจอผมจะกดออกเลยนะฮะอันนี้ก็ เป็นคอนเทนต์ปั่นๆแล้วกันนะครับผมก็มาดูเผื่อใครจะไปทำแบบขี้เกียจก็ลองไปทำกันได้นะครับผมอ่ะเนี่ยเจออ่ะรอบแรกเจอเลยนี่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้เงินเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจดไปก่อน diamond หินหนึ่ง diamond สองโอเคอ่ะ ตัวแรกเจอ อ่ะเดี๋ยวจะมีรวมกับค่าเงิน G ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอตีแป๊บนึง เอ้าไม่โดนได้ไงวะนะ เอา อ่าโอเคนะครับผมได้อ่ารอบแรกนะครับได้ diamond มาสามเม็ดแล้วก็ได้ Essence of Life มาแล้วก็ได้โค้ดอาวุธมาด้วยนะฮะอ่ะโอเคพอเสร็จนะครับผมก็กด Return to Town <laughs> อ่ะทำอย่างนี้วนไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู summary สามรอบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้รอบที่หนึ่งผ่านเนาะ ต่อมารอบที่สองครับ อ่ะไม่ถอดของก่อนละครับพังยับ ไม่ถอดครับ เราจะใช้คอนเทนต์แบบ ฟาร์มยังไงให้เข้าเนื้อรู้จักปะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่ จะทำนะฮะ การฟาร์มของคุณให้มันเป็นเรื่องง่ายครับ โอเคไม่มีเนี่ย อันนี้ถ้าไม่มีกดกลับเมืองได้เลยนะครับผม อ่ะถอดก็พังอยู่ดีกดกลับเมืองคอนก็พังอย่างในกระเป๋าใช่ครับ อาซีคุณเซอร์มานอฟนะครับผม เซอร์มานอฟ อ่ะเมื่อกี้รอบสองไม่มีนะฮะ อ่ะมาลุ้นรอบสุดท้ายกันนะครับผมว่ามาไหม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับคนขี้เกียจนะแบบขี้เกียจฟาร์มตัวมันเหลือนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะฮะ รอบสุดท้ายครับ แนะนำแค่ดันเดียวนะครับเพราะว่ามันจะเจอตั้งแต่ต้นดันเลยนะ อ่ะโอเคไม่มีครับเรียบร้อยแตกครับผม อ่ะสรุปนะครับเราได้อ่า essence มาหนึ่งนะครับ diamond ได้มาสามเม็ดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คราคาตลาดกันครับแล้วก็ได้โค้ด โค้ดอาวุธมาหนึ่งเนาะอ่ะตอนนี้ Essence of Life นะครับผมราคาณปัจจุบันนะฮะจะอยู่ที่ ราวๆเจ็ดจุดอ่าผมตีสักเป็นเจ็ดจุดตัดที่สัก เจ็ดจุดเก้า แล้วนะสัก เจ็ดจุดเก้า แล้วกันนะครับเพราะว่าพวกนี้ตั้งป่านนะผมดูอันที่มัน max หน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาสรุปราคากัน อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขึ้น ไอ้นี่ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอาจจะขึ้นโน้ตเพจไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นคอนเทนต์นะครับเผื่อใครแบบ อยากทดลองนะผมจะทดลองให้พวกคุณเองนะครับตอนนี้ก็คือ เจ็ดจุดเก้า จี นะ เจ็ดจุดเก้า จี แล้วก็ตัวหินขาว ตัว diamond นะครับผม ตัว diamond เนาะ diamond นะครับตอนนี้จะอยู่ที่ ประมาณนะครับอยู่ที่ สามจุดแปด นะครับผม แปดศูนย์ สามจุดแปด จี อันนี้เมื่อกี้เราได้ ยู แอล มาเท่าไหร่ครับคูณหนึ่งครับ ก็เท่ากับ เจ็ดจุดเก้า จี อันนี้ diamond ได้มาเท่าไหร่นะ diamond ได้มาสามเม็ดนะครับผมสามเม็ดก็คูณสาม เนาะจะเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ จี โอเค แล้วก็อ่ะไอ้สุดท้ายนะครับก็เป็นอ่า Crystal Code นะฮะ Crystal Code เราได้มาหนึ่งอันเนาะ นะฮะราคาตอนนี้ครับจะอยู่ที่อ่าราวๆอ่า เก้าจุดหนึ่ง นะฮะ เก้าจุดหนึ่ง คูณหนึ่ง ก็เท่ากับ เก้าจุดหนึ่ง นะครับผมอ่ะรวมนะครับผมก็คือ total นะครับเงินที่ได้เนาะ อ่ะ total เงินที่ได้ครับ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า บวก สิบเอ็ดจุดสี่ บวก เก้าจุดหนึ่ง นะครับผมอันนี้ก็เป็นเท่ากับ อ่ะผมขอคิดแป๊บนึงนะ สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเอ็ดจุดสี่ ยี่สิบแปดจุดสี่ G ครับผม เท่ากับว่าเราจะได้เงินอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ G นะฮะอ่ะสำหรับใครที่ขี้เกียจแล้วกันนะครับผมขี้เกียจจะฟาร์มก็อาจจะใช้เป็น way นี้ได้นะฮะในการที่จะฟาร์มแบบนี้แต่ว่าข้อเสียของมันนะครับก็คือว่า เรื่องซ่อมของเนี่ยอาจจะโดนยับยับหน่อยนะฮะอาจจะต้องมีการ คือจริงๆถ้าจะเป็น way ที่ผมแนะนำนะครับก็ ถ้ารอบไหนเจอ Evader ครับคุณก็ตีให้จนจบดันไปเลยก็ได้นะครับก็จะได้เงินเข้ามาหมุนในเรื่อง ค่าซ่อมของด้วยนั่นเองนะครับอ่ะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ